ได้แล้วครับนี่ได้แล้วนะครับ เข้าอีกแล้วครับเข้าอีกแล้วนะครับโอ้ มาดูตัวนี้นะครับ ใหญ่ไหมนะครับ อืม น่าจะใหญ่นะครับตัวนี้ อืม อันนี้ใหญ่กว่าอีก ห้าขีดโอ้โห ไซส์สวยมากเลย นี่นะครับพี่แกให้ดูนะครับกระชังแก โอ้โห นี่นะครับ ไซส์ใหญ่มากเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มาพบกับพี่ชาติเหมือนเดิมนะครับ วันนี้พี่ชาตินะครับจะพามาดูคนตกปลานะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นฝั่งบวกแดงนะครับ ฝั่งสนามแข่งเก่านะครับ ก็เราก็มาดูกันนะครับว่า คนตกปลานะครับจะได้เยอะไหมครับ มาดูกันเลยครับ
มันจะตีไม่ไปอันนี้พันน้อยอ่ะ
แค่สามคันได้เกือบยี่สิบตัวมานานยังครับพี่
มาตั้งแต่ เมื่อวานเลย
อ๋อมาแต่เมื่อวาน
เมื่อวานลืมเอากลับแล้วก็มันฟ้า
เอาไปขายเลยพี่
มาตกให้พี่เขาครับสนามแข่ง
อ๋อโซนสนามแข่งเลยพี่ นี่นะครับก็ เป็นโซนสนามแข่งนะครับ ก็วันธรรมดานะครับมี คนมาตกปลาเยอะนะครับแต่วันนี้ ลมแรงมากนะครับ แต่ปลาก็เข้านะครับ พี่แกมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับได้แต่ไซส์ใหญ่ๆพี่ประมาณไซส์
ไซโล ไซโลก็มีครับ
โลเหรือพี่ ไหนไหนไหนผมขอดูหน่อย นี่นะครับพี่แกให้ดูนะครับกระชังแก โอ้โห นี่นะครับ ไซส์ใหญ่มากเลยครับ ล่มแห้งแล้วพี่เนาะ เบิ่งออกวะ นี่นะครับ ได้แล้วนะครับหน้านี้ มาดูกันนะครับ อื้อหือ ไซส์ สวยนะครับกี่ขีดพี่นี่ ได้ลายบ่ครับจักตัวครับ นะครับพี่แกว่าได้สิบกว่าตัวนะครับ นี่นะครับ โอ้นี่ครับพี่แกได้แล้วนะครับ โอ้นี่นะครับเพิ่งได้มาเนี่ยครับ ไซส์ประมาณ สามสี่ขีดนะครับ นี่ครับ ดึงเลยครับดึงอีกแล้ว นี่ครับดึงพร้อมกันสองคันเลยนะครับ มาดูนะครับว่าไซส์ใหญ่ขนาดไหนนะครับ นี่นะครับโอ้โห นะครับ ไซส์ขนาดเท่าๆกันเลยนะครับ นี่นะครับ พี่กี่ขีดนี่ครับประมาณ
มาสามขีด
ครับ
สามขีดสี่ขีด
วัดขึ้นมาทีเดียวสองคันเลย <laughs> นี่นะครับกระชังนี้มาตั้งแต่หกโมงเช้านะครับ นี่นะครับโอ้โห เยอะนะครับ ได้เยอะมากเลยมีแต่ไซส์ใหญ่ๆนะครับ ได้แล้วครับนี่ได้แล้วนะครับ นี่ครับกินอีกแล้วนะครับหน้านี้ อือหือ นี่นะครับ เข้าอีกแล้วครับเข้าอีกแล้วนะครับ อือหือ กินสองคันพร้อมกันเหมือนเดิมนะครับ มาดูตัวนี้นะครับ ใหญ่ไหมนะครับ อืม น่าจะใหญ่นะครับตัวนี้ อือหือ อันนี้ใหญ่กว่าอีก
เจ็ดตรงนี้
ไซส์ขนาดไหนพี่ ห้าขีดโอ้โห ไซส์สวยมากเลย ก็เป็นบรรยากาศนะครับ คนมาตกปลานะครับ ที่พี่ชามาถ่ายวันนี้ก็เป็นวันธรรมดานะครับ ไม่ใช่วันหยุดนะครับ ก็ปลาก็เข้านะครับเข้าเยอะนะครับช่วงนี้แต่ว่าลมจะแรงนะครับ ฝั่งทางนี้นะครับก็ขึ้นเมื่อกี้นะครับสี่คันนะครับพร้อมกันเลยนะครับ ได้แล้วนะครับนี่ นี่นะครับได้แล้วนะครับหน้านี้โอ้โห พี่ไซส์ไหนพี่ โอ้ สามเลยพี่นี่ ห้าแล้วมั้งนี่
สองตัวโล
ห้าขีดนะครับตัวใหญ่มากเลย วันนี้นะครับ พี่ชาติก็พอแค่นี้นะครับ หากใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ชาติ ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ